คลิปนี้บทที่สิบและบทที่สิบเอ็ด บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทาภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเก สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสักกันจะสุนันตุภาสิตัง ปัสมาหิ ภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตังกโรธะมนุสิยาปชายะทิวาจะระโตจะหิรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทังวา หุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณีตังนะโนสมัง อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจวัชเช นะสุวัตถิโหตุ พะยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชฌคาสกยมุนีสมาหิโตนะ เตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเย สุปยุตตามนะสาทเทนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเต กัตติตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทา นิพุติงพุชะมานาอิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยทินทขีโล ปัทวิงสิโตสิยาจะตุพิ วาเตปิอสัมปกา ปิโย ตะทูปมังสัพปุริสังวะทะมิโย อริยสัจจานิอะเจอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเย อริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหติ ทุสัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเก รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวสะทัสสนะสัมปทายะตะยะสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยะทัตถิกินจิจะหูตะหะ ปาเยหิจะวิปมุตโตชะ จาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิสทายะอภัพพตาทิตะปะทัสสะพุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนัมปะคุมเปยะถาปุสสสิตะเค คิมหานะมาเสปะทะมัสสมิงคิมเหตะทูปะมังธัมมะวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตต จิตตายะติเกภวสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิจันทานิพพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยาทีนะ ภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสปุชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสะปุชีตัง สังฆังนะมัสสานะมะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานา ติยปริตร บทย่อ สัพพโรคะวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวระมะติกันโต นิพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง คลิปถัดไปบทที่สิบสอง